เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เอาไอเซน กับกริมจอมาประชันกันหน่อย ผมก็ไม่มีเบียคุยะนะก็เลยเอาเบียคุยะตัวเก่ามาเอ่อขึ้นข้างหน้าแทนแล้วกัน เบียคุยะผมไม่ได้ เกลือจัด <laughs> มาเริ่มต้นกันที่ไอเซนก่อนเลยครับไอเซนเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่แบบทนนานมาก ไอเซนตัวแจก เอช พี ห้าร้อย เก้าสิบเอ็ด สังหารยมทูต ลิงก์ความเสียหายแรง สิบแปด ฟื้นฟูเมื่อเข้า field สิบหก critical สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าหนึ่ง โจมตีสีเงิน ถ้าสองถ้าสามเป็นโจมตีสีแดง แล้วก็ ติดมึนงง ความเสียหายปกติ ยี่สิบ แรง ห้าสิบแปด ฟื้นฟู สิบหก ขอบเขตแรง ยี่สิบ ฮิตไม้ตายบวกหนึ่ง แล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง มันก็ เก่งพอๆกับตัวอื่น แต่ที่ทำให้ตัวนี้อยู่คงทนและยาวนานก็คือไม้ตายแรง การเคลียร์มอนได้ดีจริงๆนะครับ ครูที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้ก็คือกริมจอ กริมจอส้มนะครับ อารันคาเอสปาดา สังหารยมทูต สาย เอช พี ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งน้อยกว่าไอเซนนะครับ ไอเซน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ critical สองร้อยห้าสิบสี่ น้อยกว่าไอเซนเช่นกัน ไอเซน สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่มี เอ ที เค ที่เยอะกว่า แต่เขาก็ไม่ใช่สาย เอ ที เค จะมีเยอะกว่าไปทำไมล่ะจริงไหม มีแล้วก็มีเลือดเยอะกว่าครับ แปดร้อยสิบสาม ไอเซนมีอยู่ แปดร้อยเจ็ด แต่การจม ไอการต่อสู้ต่างๆ มันใช้ เอช พี กับ Critical ถ้าเป็นสาย เอ ที เค ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ สังหารยมทูตเหมือนกับไอเซนเลย แล้วก็มีความเสียหายแรง สิบแปด แล้วก็ความเสียหายปกติ สิบหก อ่า อันนี้เป็นแบบควบคู่ครับ ควบคู่ ไม่มีสถานะ ถ้าหนึ่งสีแดง ถ้าสามสีแดง ถ้าสองสีฟ้า Ability ความเสียหายปกติ สามสิบหก ซึ่งไอเซนมีอยู่แค่ ยี่สิบ นะครับ ความเสียหายแรง ห้าสิบแปด เท่ากับไอเซนเลยครับ ขอบเขต โจมตี ยี่สิบ ครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบ ครับ ลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง แต่ไอเซนมีฮิตไม่ตายดิ Ability เหมือนจะดูดีกว่าไอเซน เอ่อ เกือบทุกอย่าง แต่ไอเซนมีฮิตไม่ตาย ซึ่งกิมจอไม่มีครับ งั้นก็ต้องไปลุ้นกันที่ skill หรือว่าการเล่นต่างๆนะครับ ว่าจะไหวไหม ไหวไหมล่ะพ่อหนุ่ม มันคงต้องลองกันหน่อย ไป ไอเซนก่อนเลย ชึบ ปึ๊บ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 โจมตีปกติ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะ ต่อมาเป็นกริมจอ ปึ๊บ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 โอ้ความเร็วเท่ากันเลยครับ ความเร็วคือเท่ากันเลย ไอเซนท่าหนึ่ง ปึ๊บปล่อยพลังไปด้านหน้ากริมจอท่าหนึ่ง ปึ๊บโอ้พุ่งไปฟันครับ ท่าหนึ่งกริมจอชนะไปครับ ไอเซนท่าสอง โอ้ระเบิดรอบตัวถือว่ามีประโยชน์กริมจอท่าสองปล่อยพลังสามลูกพึบพึบพึบ อันนี้ผมให้ไอเซนครับ ไอเซนท่าสามปึ๊บ กว้างด้านหน้าแต่ก็ไม่กว้างมากลักษณะกลมๆนะ กริมจอท่าสามโอ้พุ่งไป damage ค่อนข้างกว้างพอสมควรการเคลียร์มอนค่อนข้างดี การเคลียร์ของกิมจอผมมองว่าดีกว่าเล่นโอเคกว่าไอเซน ปึ๊บ นะฮะสำหรับ skill แต่ก็ ไม่ได้ดูดีอะไรมากมาย มาดูทางด้านของกริมจอไม่ตาย โอเคงั้นก็ต้องดูทางด้านของไม้ตายไอเซนกันบ้างละ โอเคไม้ตายไอเซนครับ โครคิสกิ เพ่ง ไม้ตายไอเซนแรงกว่าครับหวังผลได้ดีกว่าครับ skill ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย ก็ตัดสินใจได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อันนี้ โอ้แต่กิมจอเคลียร์เคลียร์มอนดีกว่าปึ๊บ ไอเซนยังถือว่าเคลียร์มอนไม่ค่อยดี แต่ไอเซนมีข้อได้เปรียบตรง เอ่อ ไม้ตายแรง ทำให้ไอเซน มันโอเคกว่านะฮะงานนี้ผมให้ไอเซนอีก ไอเซนชนะยาวครับรอบนี้ ชนะมาหลายตัวแล้ว อาจจะเก่งที่สุดในบรรดาตัวแจกเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องลองดูกันต่อไปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับใครเก่งกว่ากันในวันนี้ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับเรายมทูตทั้งหลายสวัสดีครับ